รู้ไหมคะว่าแฮกเกอร์ที่น่ากลัวที่สุดในโลกหลาย ๆ คน มาจากประเทศเกาหลีเหนือ ฮะ เกาหลีเหนือ ประเทศที่คนส่วนใหญ่ยังเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ ใช่ละค่ะ เกาหลีเหนือเริ่มสร้างทีมไซเบอร์มาตั้งแต่ยุคคิมอิลซุง และคิมจองอิลเคยพูดไว้ว่า อินเทอร์เน็ตคือปืน การโจมตีไซเบอร์คือระเบิดปรมาณู เด็กที่มีพรสวรรค์ด้านคอมพิวเตอร์จะถูกดึงเข้าโครงการลับ ฝึกแบบเข้มข้น แล้วส่งไปเรียนในจีนหรือประเทศอื่น จนกลายเป็นนักรบไซเบอร์ที่มีชีวิตติด glam และอภิสิทธิ์สุดๆ พวกเขาโจรกรรมคริปโตไปแล้วกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์ ฟอกเงินผ่าน เอ็น เอฟ ที Blockchain และหลอกขาย spear phishing แบบแนบเนียน กลุ่มแฮกเกอร์ลาซารัสเคยปล่อยไวรัส WannaCry สร้างความเสียหายหลายหมื่นล้าน และแฝงตัวในธนาคารมาเลเซีย ญี่ปุ่น บังกลาเทศได้แบบเนียนๆ แม้คนในประเทศจะใช้เน็ตไม่ได้ แต่กลุ่มนักรบไซเบอร์กลับมีอิสระทางเทคโนโลยีเหนือใคร เพราะเป้าหมายคือ ทุนสร้างอาวุธ และเอาตัวรอดจากการคว่ำบาตร นี่แหละค่ะ ความย้อนแย้งที่ทำให้แฮกเกอร์เกาหลีเหนือ เก่งกาจและอัจฉริยะจนน่าขนลุก คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเราทีนะคะ